มาเจอป้ากบค่ะ
ให้ใครหมึก
มาเจอป้ากบค่ะ นี่คุณผู้ชมค่ะเราอยู่กันที่สาขาสมุทรปราการอุดมเดชสาขาของน้องโดนัทนะคะโอโจโดนัทนะคะนี่ไงคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมนี่ดูป้ายกบยังอยู่นะคะ
ประการอุเดช อันนี้ปลาร้า
ร้านยำป้ากบสามแซ่บนะคะนี่ไงวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เปิดใจกับกบทุกเรื่อง
เคลียร์หนูจะเคลียร์ให้หมดเปลือกเพื่อว่าหมดเปลือกเคลียร์ประเด็นทุกคนจะได้ไม่ต้องมีข้อสงสัยว่านุ่นจริงไหมนี่จริงไหมเดี๋ยวมาในคลิปนี้เดี๋ยวจะเคลียร์ประเด็นให้ทุกคน
เคลียร์เลยค่ะนะคะ เออ
โอ้เมตอมเกตงบวยกระตะกระตะโอเคถึงเมื่อเจอเรนเป็นบริกมันบริกบริกบริกจะปิ้งบอง
เออ นะ นี่ไง นี่คือกบตัวจริงจ้ะนะคะ นี่คือกบตัวจริง อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับกบ อ่ะป้ากบ วันนี้ถือว่ามาเยี่ยมสาขา
ใช่แม่
สมุทรปราการ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ นี่ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ให้ดูก่อน นี่เห็นไหม ป้ากบยังไม่ได้เล็งจุงนะคะร้านยังอยู่
ยังไม่ได้เลย
ร้านยังอยู่นะคะ หลายคนเนี่ยเห็นไหมก็ยังมีสาขาแฟรนไชส์อยู
ใช่อันนี้หนูกลับหนูบอกแล้วว่าอันนี้หนูกลับมาเยี่ยมเยียนสาขา
่ อ่า
กลับมาแก้ไขสาขาที่
ใช่ไหม
จุดบกพร่อง
ใช่ไหม
มาสร้างจุดบกพร่องมามาแก้ไขในจุดบกพร่องแล้วก็มาเพิ่มเติมเพิ่มเติมในสิ่งที่ดีให้กับสาขา
อ่า อ่า ที่หายไปเนี่ยหายไป หายไป หายไปทันเท่าไหร่เนี่ย
วิหลายเดือนแล้วแม่
เฟซอะไรก็ไม่ค่อยอัปเดตเลย
ใช่
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เกิดอะไรขึ้นก็อาจจะเป็นช่วงที่ว่าหนูเป็นช่วงนั้นหนูอาจจะแบบ หลงผิดแล้วก็อาจจะเป็นเพราะช่วงหนูติดเที่ยว
เออ
ติดเที่ยวแล้วก็ มันทำให้เราเจอปัญหาเรามรสุมอะไรหลายๆอย่างหนูเลยต้องแบบว่าขอเก็บตัวเพื่อที่จะมาคิดและทบทวน
อืม อ่า
ว่าเราจะต้องไปต่อยังไง
ยอมรับข้อผิดพลาดทั้งหมด
ยอมรับหนูบอกเลยยอมรับข้อผิดพลาดทั้งหมดทั้งแฟรนไชส์ลูกแฟรนไชส์ลูกแฟรนไชส์ทุกสาขาหนูก็เลยบอกว่าหนูยอมรับผิดบางทีหนูไม่รู้ว่าสาขาไหนหนูทำผิดหรือไม่ผิดแต่หนูบอกแล้วว่าหนูยอมรับและในขอโทษในส่วนที่หนู
อ่า
ผิดพลาด แต่แต่บางทีหนูไม่สาขาไม่รู้ว่าเราผิดพลาดตรงไหนแต่หนูรู้ตัวดีว่าผิดพลาดในเรื่อง การเอาใจใส่ปล่อยปละละเลยในการเอาใจใส่สาขาเพราะว่า
อ่า
นั่นแหละจุดประสงค์คือเราติดเที่ยว
อ่า
ใช่ทีเนี้ยในการกลับมาของหนูครั้งเนี้ยหนูบอกเลยว่าหนูจะกลับมาแก้ไขสาขาที่ยังคงเปิดอยู่
ค่ะ
กลับมาสานต่อสานต่อแล้วทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
อ่า
ใช่
ตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่กี่สาขา
ตอนนี้ที่อยู่
เปิดไปเกือบห้าสิบสาขา
ใช่แต่ตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่หนูอาจเอาคร่าวๆคร่าวๆถ้าถ้าปิดถ้าสาขาที่ปิดตัวลงไปอะ
คร่าวๆ
เอาเอาพูดเผื่อๆไว้ได้ไหมเอาสิบสาขา
อ่าอ่า ที่ยังเหลืออยู่ประมาณสิบสาขา
ที่ยังเหลืออยู่ประมาณสักน่าจะเป็นประมาณยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าเกือบสามสิบ
ที่ยังเปิดนะ
ใช่
ก็ยังมีเปิดอยู่ไม่ได้
ใช่แต่เขาใช่เปิดอยู่แต่ว่า
ไม่ได้ตามข่าวที่บอกว่า ทุกสาขารวมตัวกันปิดแฟรนไชส์หมด
แต่เขาเปิดบางทีเขาไม่ได้อัปเดตในเรื่องโซเชียล
อ๋อ ก็ยังมีสาขาที่ยังเปิดอยู่
ใช่
เอาไว้เดี๋ยวว่างๆก็จะตะเวนไปเยี่ยมเยียนในแต่ละสาขา
ใช่ ใช่ ตอนนี้เหมือนกับว่าหนูมาแก้แก้ในส่วนที่หนูผิดพลาดคือกลับไปหาสาขาที่ยังเปิดอยู่
อ่า
กลับไปหากลับไปสร้างความเชื่อมั่นให้กับสาขาดีกว่า
อ่า
ว่าเรายังไม่ได้ทอดทิ้ง
ก่อนหน้านั้นมีประเด็นกับเรื่องสาขาทุกอย่างเราเคลียร์หน้าเฟซแล้วเนาะ
ใช่หนูเคลียร์
ไปตามอ่านแล้วเนาะ
ทุกอย่างหนูเคลียร์หน้าเฟซไว้หมดแล้วว่าประเด็นอะไร เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะหนูกับสาขาไม่ได้คุยกัน
อ่า
ไม่ได้ติดต่อกัน มันเลยทำให้เกิดความเข้าใจผิด
อ่า
พอเราได้เข้าได้คุยกัน มันก็เคลียร์ใจแม่
อ่า
มันเคลียร์ใจทุกประเด็นเลยว่า โอเค เราบอกแล้วบอกเขาว่าถึงสาขาจะเป็นอายุน้อยกว่าหนูแต่หนูบอกว่ายอมรับขอโทษพี่ขอโทษก่อนนะ เพราะเราคือเจ้าของสาขา
อ่า อ่า
เพราะหนูคิดว่าเราเป็นคนสร้างสาขามากับมือแม่ เราทำทำลายสาขาไม่ได้
อ่า
เพราะเราสร้างมันมาเองอะ
ก็ถือว่าเอาเรื่องสาขาเคลียร์แล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนแรง
ค่ะแม่
กับอดีตเพื่อนสนิท เราจะไม่พูดถึงอ่ะอยากจะบอกอะไรเขาหน่อยไหมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะอย่างเพื่อนสนิทหนูที่เคยอยู่กับหนูนะหนูไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะ
อ่ะ อ่ะ
เพื่อนสนิททุกคนก็รู้ดีว่าเพื่อนสนิทหนูคือใคร หนูบอกเลยว่าอ่ะหนูขอโทษ
อ่ะ
หนูขอโทษเพื่อนสนิทละกันถ้าถูกทำในสิ่งที่ทำให้เขาไม่พอใจหรือเกิดความเข้าใจผิดแต่ตรงนี้หนูบอกว่าอ่ะหนูขอโทษ
อ่ะ
แล้วก็หนูดีใจ หนูดีใจนะที่เขาได้เปิดร้าน เปิดร้าน เปิดร้านเป็นของตัวเอง
ค่ะ
หนูยินดีด้วย แล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆขอให้
ขอโทษเพื่อนสนิททุกคนที่เคยอยู่ในชีวิตกบที่เคยเธออ่ะไม่ต้องพูดชื่อคิดเอาเองแล้วกัน
ใช่ ทุกคนที่อยู่เคยช่วยเหลือกบ
ในโคจรชีวิตกบ
ใช่หนูขอโทษ หนูขอโทษ รวมไปถึงแต่คนที่ขอโทษโดยเฉพาะคือคือเพื่อนสนิทของหนูที่อยู่กับหนู หนูไม่รู้บางทีอะใครทำผิดแต่หนูขอโทษก่อน
อ่า
แล้วก็ต่อไปนี้ก็คือ กบขอหนูขอแค่ต่างคนต่างใช้ชีวิต
อ่า
ของแต่ละคน เขาก็เดินดำเนินรอยชีวิตในส่วนของเขา
ในเส้นทางของเขา
กบก็จะดำเนินในชีวิตในเส้นทางของกบ กบจะไม่ไปก้าวก่ายในส่วนของเขา
อ่า
แล้วเขาก็ขอให้เขาอย่าเข้ามาก้าวก่ายในส่วนของกบ
ต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำหากินของกันและกันดีกว่ากบตอนนี้กบขอตั้งมั่นในแล้วเริ่มต้นใหม่
อ่า
เริ่มต้นใหม่ก้าวใหม่ก้าวโดยที่จะไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด ไม่ให้ทุกคนเห็นข้อผิดพลาดอีกแน่นอน
อืม อ่ะเขาถามว่าหล่อนหมดตัวจริงไหม
จะถามว่าหมดอันเนี้ยเราไม่โทษใครเราโทษตัวเราเองแม่
อ่า
เราโทษตัวเราเอง เพราะว่าเราเป็นเพราะเราติดเที่ยวอย่างที่บอก
อ่า
ติดเที่ยว พอเราได้ติดเที่ยวปุ๊บเงินมันก็หมดไปกับการเที่ยว
เออ
แต่ถามว่า หมดหมดตัวไหมมันก็เกือบหมดแต่เราไม่ขอหนูไม่ขอชี้แจงนะคะหมดตัวไปกันแต่หนูบอกว่า
อ่า
โทษตัวเราเองเราไม่โทษใคร
ยอมรับข้อผิดพลาดทุกอย่าง
ใช่ยอมรับแต่เพียงผู้เดียวเรายอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
คือที่หายไปก็คือไม่รู้จะทำอะไร
ก็คือเรายังสับสนว่าเราจะไปยังไงต่อ เราจะทำยังไงต่อ
อ่า
คือมันอยู่ในช่วงสับสนแม่มันมืดแปดด้าน
อ่า
ทีนี้พอเราได้คุยกับสาขา
อ่า
คุยกับเพื่อนกับคุยกับเพื่อนที่อยู่รอบข้าง
ค่ะ
มันทำให้เรามีชีวิตและทำให้เรา คิดว่าโอ๊ยหนทางมันเริ่มที่จะสว่างขึ้นแม่ มันทำให้เราได้เริ่มคิดว่า
อืม
อุ๊ยเราจะไปต่อได้ยังไงใช่
ค่ะ เห็นบอกว่าจะกลับมาเปิดร้านยำสาขาแม่
ใช่ ใช่
กับยำป้ากบสามแซ่บ
ใช่ แต่ขอบอกเลยว่า ร้านยำของกบร้านยำป้ากบสามแซ่บในรูปแบบของเจ้าของสาขา
อ่า
จะมาในรูปแบบโฉมใหม่ คอยติดตามชมว่า
ก็ต้องรอดู
จะพลิกพลิกโฉมใหม่จากป้ากบสามแซ่บจะเป็นป้ากบสามสามแซ่บ original แบบ
อ่า
new แบบ new new original
อ่า แบบ New Original ก็คือจะเป็นกบคนใหม่ กลับมาเปิดร้านยำโฉมใหม่
แต่ในรูปแบบโฉม ใหม่
คือขอเดินหน้าสานต่อความฝันกับการเปิดร้านยำ
อะไรใช่ ตอนนี้เรื่องอะไรเรื่องอุปสรรคหนูขอพักว่าหนูขอไม่หนูขอไม่สนใจหนูขอมุ่งหน้าทำมาหากิน เดินหน้าต่อไป
อืม
ให้ทุกคนได้เห็นและกลับมาเชื่อถือและมั่นใจในตัวกบอีกครั้ง
คือเอาง่ายๆเลยว่า งดดราม่า
ใช่
หลายๆคนที่เข้ามาฟังกบในวันนี้เนี่ย เชื่อได้เลยว่ามันมีทั้งคนรักกบ แล้วก็
คนเกลียดก็มีแต่กบแต่กบไม่ได้เกลียดตอบนะกบให้กบยินดี
คนเกลียดกบอ่ะ
คนคนที่ให้คำแนะนำกบก็ขอขอบคุณ คนที่คอยให้คำแนะนำและให้กำลังใจ และ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอด จุดจุดเนี้ยที่เหตุการณ์จุดเนี้ยกบตัวโทษตัวเองกบต้องขอโทษ
อ่า
แล้วก็กบขอการกลับมาและแก้ไขตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
คิดว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ไหม
ครั้งยิ่งใหญ่เลยแม่ ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของหนูเลย
คือมันเคยมีสูงสุดเนาะ
หนูคิดว่าที่ผ่านมา ที่ผ่านมาหนูคิดว่ามันจะอ่ะทุกคนน่าจะรู้ว่าเขตนะหนูคิดว่าสุดไปแล้ว แต่ครั้งเนี้ย สุดยิ่งกว่าแม่ มันสุดยิ่งกว่า
เออ สุดยิ่งกว่า
แต่หนูไม่ยอมแพ้
อ่า
หนูคิดว่าไม่ยอมแพ้อาจที่หายไปอาจจะเป็นช่วงในสับสนว่าเราจะไปต่อยังไง ทีเนี้ยพอเราได้เห็นหนทาง ว่าจะต้องเดินต่อไง เรารู้แล้ว จะต้องจะต้องทำยังไงกับตัวเอง
อืม
ที่จะกลับมาให้ทุกคนเชื่อถือและมั่นใจเราอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อ่ะ ถือว่าเคลียร์เนาะ อยากจะฝากบอกอะไรสำหรับคนที่เขาไม่ได้เข้าใจกบ แล้วก็คิดไปต่างๆนานาอะไรเงี้ย
ก็คืออยากให้ทุกคนอย่างเรื่อง ถ้าทุกคนเรื่องประเด็น เรื่องประเด็น เรื่องประเด็นดราม่าอะไร
อ่า
ถ้าสมมุติว่าทุกคน เรากบไม่รู้หรอกว่าจริงหรือไม่จริง แต่ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวกบ ใครที่เริ่มติดตามกบหรือเพิ่งจะไปติดตามขอให้เชื่อมั่นว่ากบเริ่มกบตั้งแต่แรกกบเป็นไง ขอให้เชื่อมั่นในตัวกบอีกครั้ง ขอให้โฟกัสในการทำยำของกบดีกว่า
อ่า นะคะ ถือว่าเคลียร์เนาะ อ่า มาคำถามขำๆก็แล้วกันเนาะ ที่หลายคนถามไม่จบแล้วกัน ใครอย่ามาถามแล้วนะ เข้าใจแล้วนะ อ่า เรื่องที่สอง เรื่องไข่แดงในแมคโคร
ค่ะ อันนั้นเป็นเรื่องของสองปีที่แล้ว สองปีที่แล้วตอนนั้นคือหนูชีวิตติดลบ
อ่า
หนูพูดเลยตอนนั้นชีวิตติดลบ แต่หนูไม่คิดว่าตอนนั้นน่ะหนูสับสนหรืออะไร หนูเลยทำเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เพราะว่า
อืม
หนูคิดว่าหนูทำผิด
อ่า
หนูยอมรับว่าหนูทำผิดจริงแต่หนูก็ได้ดำเนินคดีและรับโทษ
อ่า ก็ได้รับบทเรียนได้รับโทษ
ได้รับบทเรียนใช่ได้รับโทษตอนนี้ก็คือคดีทุกอย่างจบหมดแล้ว เพราะมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสองปีกว่าๆได้แล้ว
อ่า อ่า
ใช่ บางทีทุกคนอาจจะแบบยังไรแค่รักเคยว่าจริง แต่หนูยอมรับว่าใช่จริง แต่หนูก็คิดว่ามันเป็นการกระทำของหนู ซึ่งหนูก็ยอมรับผิดเอง
อืม
ยอมรับผิดและลงโทษ หนูก็ได้รับโทษ
อ่า
แต่เพียงผู้เดียวแล้ว
คนเราคนเราไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดเนาะ
อาจจะเป็นความคิดของหนูชั่ววูบเพราะตอนนั้นชีวิตหนูติดลบจริงๆ
อ่าพอคนเราทำผิดมันก็กล้าที่ยอมรับผิดคนผู้คนผู้ชมที่กำลังดูอยู่ก็ต้องให้อภัยกบเพราะวันนี้เขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าในเรื่องสานต่อกับการเปิดร้านยำยังใช้ชื่อชื่อยำร้านเดิมไหมคะกับป้ากบยำสามแซ่บ
ใช่ ร้านเดิมแม่หนูยังยืนยันชื่อเดิม
ก็ใช้ชื่อว่าป้ากบยำสามแซ่บเหมือนเดิม
แต่ สับแซ่บแต่คอนเซปต์ร้านกบของใหม่คือจะเป็นคอนเซปต์ new origin new original new original คือรูปแบบโฉมใหม่แต่เป็นกบคนเดิม
อ่า ค่ะ
ใช่
แล้วรสชาติล่ะกบรสชาติยังเป็นน้ำแกงส้มไหม
รสชาติยัง ถ้าในรูปแบบโฉมใหม่รอติดตามชมว่ายังเป็นแกงส้มอยู่หรือเปล่า
เออนะยังเป็นแกงส้มอยู่ไหม
ใช่แต่สุดท้ายนี้นะแม่หนูก็ต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งขอโทษอีกครั้งในสิ่งที่เราทำผิดพลาดทั้งในอดีตและปัจจุบันที่เราเคยทำผิดมากับใครก็แล้วแต่กับเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ทุกคนหนูขอโทษและหนูพร้อมที่จะกลับมาแก้ไขและทำให้ทุกคนเห็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มีเรื่องอะไรที่อยากจะพูดเลยไม่ได้พูดอะไรไหมหรือว่าไม่มีแล้ว
หนูอยากให้ ให้ทุกคนเอาใจช่วยและเป็นแรงใจช่วยเป็นแรงผลักดันให้หนูดีกว่าให้หนูอะ กลับมายืนอีกครั้งหนึ่งกลับมาทำ อะไรให้ทุกคนเห็นกลับมาสนุกกับทุกคนในโลกโซเชียลให้ทุกคนได้เห็นอีกครั้งหนึ่งกบจะกลับมา ได้ ยืนอีกครั้งได้ กบเชื่อมั่นขอให้ทุกคนมั่นใจในตัวกบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เนาะแล้วก็ให้ทุกคนร่วมกันให้กำลังใจกบแล้วกันเนาะ
ใช่
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
อ่ะเคลียร์หมดแล้วนะใครอย่ามาดราม่านะถ้าหลังจากคลิปนี้ใครดราม่าเนี่ยฟ้องกลับนะ
<laughs>
<laughs> อ่ะแซวเล่นเจอกันนะคะกบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะแม่